สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการ Enterprise Review by QuickServ นะครับโดยพบกับผมนะครับเช่นเดิมนะครับผมพงษ์พัฒน์โชคนันทพรนะครับผมเป็น Product Manager นะครับของทางบริษัท QuickServ Provider นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนะครับในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแบบ rack ขนาด หนึ่ง ยู ของทาง QuickServ เอง นะครับตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่านะครับ QuickServ นะครับ อาร์ หกหนึ่งศูนย์ นะครับ R สาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังและภายในนะครับมี interface หรือว่ามีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรให้เราได้ใช้งานกันบ้างนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับจะ เป็นเขาเรียกว่า non hot swap นะครับหรือว่าเป็นแบบ fixed drive นะครับสังเกตดูว่าจะไม่มีตัวตัว bay หรือว่าตัว carry ที่เอาไว้ยึดเกาะฮาร์ดดิสก์เลยนะครับการที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับเราต้องมีการเปิดฝาเครื่องนะครับแล้วก็ ยึดน็อตนะครับยึดฮาร์ดดิสก์ลงไปนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้สูงสุดถึง สี่ ตัวนะครับก็ฮาร์ดดิสก์จะเป็นประเภท SATA หรือว่า Solid State ก็ได้นะครับเหนือช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับบริเวณมุมด้านนี้ก็คือเป็นปุ่มเปิดปิด นะครับปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็มีไฟนะครับแสดงสถานะการทำงานของการ์ดแลนนะครับแล้วก็พวก System Health นะครับต่างๆนะครับอันนี้ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็การใช้งานทั่วไปเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับเมื่อไหร่ที่เป็นสีส้มเนี่ย ตัวระบบอาจจะมีการ warning แจ้งเตือนออกมาแล้วว่าอุปกรณ์บางตัวอาจจะมีปัญหานะครับปุ่มใสๆตรงนี้นะครับก็เป็นตัว เป็นตัว ไอ ดี นะครับก็ถ้ากดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นไฟสีฟ้านะครับติดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเพื่อให้เรา ตรวจสอบได้ว่าไอ้เครื่องขณะนี้ที่เราทำงานอยู่เนี่ยเป็นเครื่องอะไรนะครับเป็นเครื่องไหนนะครับแล้วก็จะมี ยู เอส บี นะครับให้เราใช้สองพอร์ตนะครับดูเผินๆนะครับก็คือมันไม่มีช่อง optical drive เลยนะครับพวก ดี วี ดี หรือว่า ซี ดี ROM นะครับแต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วเป็น option นะครับถ้าสังเกตดูนะครับบริเวณด้านตรงนี้ นะครับตรงรังผึ้งนะฮะหน้ากากชิ้นนี้เนี่ยครับเราสามารถที่จะปลดออก นะครับแล้วก็ install ตัว ดี วี ดี ROM นะครับที่เป็นแบบ slimline นะครับก็คือเป็นตัวบางๆนะครับเป็น ดี วี ดี ROM ที่เราใช้ในโน้ตบุ๊กนะครับก็ยังสามารถติดตั้ง ดี วี ดี ได้นะครับเพียงแต่ว่าโดย default เนี่ยเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวแรกตัวตัวเล็กตัวนี้นะครับเราเหมาะกับการใช้งานที่ เหมือนกับว่า ประหยัดราคาที่สุดนะครับเป็น entry ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งไหนที่อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนี่ยเราก็ได้ตัดออกไปก่อนนะครับเพื่อให้ราคาเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยย่อมเยาลงมานะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับเรียงมาเลยแล้วกันนะฮะตัวนี้คือสล็อตที่เป็นแบบ full high นะครับที่เป็นแบบ full high อันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันเป็น interface ที่เป็นแบบ X เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตอนที่เรารีวิวนะครับที่การที่มีการเปิดฝาเครื่องเราดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับ ยู เอส บี port นะครับมีให้มาทั้งหมดสี่พอร์ตนะครับรวมไปถึงนะครับด้านบนตรงนี้ก็คือตัว Network Card ที่เป็นแบบ Gigabit นะครับก็มีมาให้ใช้งานสองพอร์ตนะครับถัดลงมาก็คือจะเป็นตัว วี จี เอ นะครับ วี จี เอ port ที่เอาไปเชื่อมต่อกับจอนะครับอันนี้ก็คือ default มีอยู่แล้วทุกเครื่องนะครับ เริ่มนิดนึงนะครับตรงนี้ก็คือตัว serial port นะครับ ที่เราเรียกว่า อาร์ เอส สองสามสอง นะครับเราสามารถใช้พอร์ตนี้ในการคอนโซลพวกอุปกรณ์ network นะครับหรือว่าฮาร์ดแวร์นะครับเครื่องจักรนะครับก็หลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อก็ใช้ตัวพอร์ต serial ตัวนี้นะครับเป็นตัว management นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นรังผึ้งนะครับแล้วก็จะมี power supply นะครับ power supply นะครับอันนี้เป็นขนาดแค่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนไปครับเราพยายาม config server ตัวนี้นะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์แท้ๆนะครับให้ราคาถูกที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งไหนที่เราคิดว่าอ่ามันอาจจะเป็น cost ที่มันเพิ่มขึ้นมาโดยที่ไม่จำเป็นเราตัดออกนะครับตัวนี้เราใช้ power แค่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับก็เพียงพอ ต่อการใช้งานนะครับแล้วก็เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้กับฮาร์ดดิสก์สี่ลูกด้านหน้า ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับว่ามี interface นะครับหรือว่าพอร์ตอะไรให้เราได้ใช้งาน นะครับสำหรับภายในนะครับของ QuickServ R หกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ เริ่มจากตรงบริเวณที่ใส่ฮาร์ดดิสก์เลยนะครับสังเกตนะครับว่าเขาจะไม่มีในส่วนของตัว backplane นะครับที่มารองรับฮาร์ดดิสก์นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับไม่ hot swap นะครับเป็นแบบ fixed drive นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราต้องการใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับเราก็สไลด์ฮาร์ดดิสก์เข้ามานะครับแล้วก็จะมีสายไฟนะครับก็เราจะเอาสายไฟมาเชื่อมนะครับอันนี้จะค่อนข้างดูเป็น เป็น manual นิดนึงนะครับไม่ hot swap นะครับก็ install ได้นะครับทั้งหมดสี่ช่องนะครับสายไฟนะครับก็เตรียมมาให้เพียงพอนะครับก็ interface ก็คือจะเป็นแบบ SATA นะครับจริงๆก็ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น solid state ก็จะใช้การจ่ายไฟประเภทเดียวกันนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับก็อยู่บริเวณตรงกลางเลยนะครับสองตัวนี้นะครับเขาจะมี air duct นะครับที่ flow ลมให้ผ่านตัว ซี พี ยู นะครับแล้วก็ตัว slot RAM นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเดี่ยวๆตรงนี้ก็คือเป็นลมที่ระบายความร้อนให้กับตัวการ์ดที่เราจะใส่เพิ่ม นะครับมาดูที่ใต้ air duct ตรงนี้นะครับช่องตรงนี้ก็คือช่องใส่ ซี พี ยู นะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์รุ่นนี้เนี่ยรองรับ ซี พี ยู ที่เป็นตระกูล อี สาม นะครับในใน Family ที่เราเรียกว่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่า ซี พี ยู ที่ใส่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ในตระกูล อี สาม หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ที่เป็นธรรมดาแล้วก็ วี ทู นะครับเรายังไม่ได้ support ตัว ซี พี ยู อี สาม หนึ่งสองสองศูนย์ ที่เป็น วี สาม นะครับอันนั้นอาจจะต้องมีการอัปเกรดตัวเมนบอร์ดเพิ่มเติมนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเรามี product ตัวใหม่เข้ามาที่ support ซี พี ยู เดี๋ยวเราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับถ้าเป็น อี สาม เราก็จะใส่ ซี พี ยู ได้แค่ตัวเดียวนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวผมเปิด Air Duct นิดหนึ่งนะครับ สล็อต Memory นะครับมีทั้งหมด สี่ สล็อตนะครับสี่สล็อตเนี่ยรองรับ Memory สูงสุด สามสิบสอง กิกนะครับนั่นก็หมายถึงว่าแต่ละสล็อตเนี่ยถ้าเราต้องการ maximum memory เนี่ยเราต้องจ่าย memory ที่มีขนาด แปด กิกต่อ หนึ่งแถวนะครับก็รองรับ memory ที่เป็นแบบ อี ซี ซี นะครับโดยสล็อตก็เป็นแบบ ดี ดี อาร์ สาม นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับ ซี พี ยู เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ ซี พี ยู เดียวเนี่ย maximum memory ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสอง กิกนะครับถ้าทุกท่านลองสังเกตดูนะครับมาด้านนี้นิดนึงแล้วกันนะครับตัว สล็อตนะครับ พี ซี ไอ ที่เราสามารถต่อพ่วงได้นะครับคือจริงๆตัวเมนบอร์ดนะครับเขามีตัว สล็อตมาให้เรา สาม สล็อตนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใส่การ์ดได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับและถ้าเราดูจากตัว riser ตัวนี้นะครับตัว riser คือตัวที่ convert port นะครับก็คือจากพอร์ตที่เป็นแนวตั้งเนี่ยให้เป็นแนวนอนนะครับเพราะว่า rack เราไม่สามารถที่จะเสียบการ์ดที่เป็นแบบแนวตั้งได้นะครับ สล็อตตัวนี้เป็นแบบ พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ แปด นะครับก็ convert มาเป็น เอ็กซ์ แปด เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเวลาใส่การ์ดเราก็จะใส่ในแนวนอนนะครับในแนวขนานกับตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็อาจจะใส่การ์ดที่ interface ที่เป็นแบบ เอ็กซ์ สิบหก ไม่ได้นะครับสำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ QuickServ ตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสล็อตของ พี ซี ไอ Express ตัวนี้จะเป็น สล็อต พี ซี ไอ Express ในในตระกูลที่เป็นเวอร์ชันสองนะครับยังไม่ใช่เวอร์ชันสาม นะครับ นะครับเลื่อนมานิดนึงนะครับก็จะมี internal นะครับที่เป็น ยู เอส บี port อีกหนึ่ง port นะครับเพื่อให้เราสามารถ embedded พวกระบบปฏิบัติการนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันบางตัวที่เราต้องการให้เข้าฝังอยู่กับเมนบอร์ดเลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องไปเปลืองนะครับพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ด้านหน้านะครับพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ด้านหน้าจะได้เอาไว้เก็บในส่วนของ Data นะครับ Interface นะครับที่เชื่อมต่อกับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับจะเป็นแบบ SATA นะครับจะเป็นแบบ SATA มีมาให้ทั้งหมด หก พอร์ตนะครับโดยที่ตัว onboard นะครับ onboard controller ของ Intel เนี่ย ก็สามารถที่จะรองรับการทำ RAID ศูนย์ RAID หนึ่ง RAID ห้า แล้วก็ RAID สิบ นะครับสังเกตนะครับมี RAID ห้า ด้วย นะครับตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับที่เรา โอ อี เอ็ม จากทาง Intel มานะครับ เราคิดว่ามันมีฟีเจอร์ที่ ราคาประหยัดนะครับแต่ว่ามีฟีเจอร์ที่ค่อนข้าง Enterprise เพราะว่าสามารถทำ RAID ห้า ได้นะครับถ้าเราเทียบเซิร์ฟเวอร์ ตัวนี้นะครับกับ Interbrand นะครับที่อยู่ในตระกูลประเภทเดียวกันนะครับประเภทที่เป็น ซี พี ยู อี สาม แล้วก็ใส่ ซี พี ยู ได้หนึ่งตัวนะครับพวกนั้นนะครับ On-board Controller ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำได้แค่ RAID ศูนย์ RAID หนึ่ง และ RAID สิบ นะครับแต่ว่า Intel เนี่ยเราให้ RAID ห้า มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุดที่โดดเด่นนะครับตัวหนึ่งของของ Product ที่ QuickServ เราพยายามทำตลาดอยู่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับจริงๆอันนี้นึงแล้วกันครับตัวตัว power supply นะครับ power supply ก็คืออย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่ามีขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ power supply ตัวนี้เนี่ยก็ได้ แปดสิบ พัทเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีเรื่องของ efficiency ก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ loss หรือว่าความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ ไม่มากนักนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องเครื่องเซิร์ฟเวอร์ขนาดเล็กที่ มีฟีเจอร์ค่อนข้างครบพอสมควรเลยทีเดียวครับ นะครับผมก็จะสรุปนะครับในเรื่องของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ QuickServ นะครับ อาร์ หกหนึ่งศูนย์ R สาม ตัวนี้นะครับ คือเขาเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ราคาประหยัดมากนะครับ แล้วก็สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ถึง สี่ ลูกนะครับ rack หนึ่ง ยู นะครับใส่ฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า นิ้วได้ สี่ ลูกเนี่ย ผมมองว่าในเรื่องของ capacity นะครับหรือว่าความจุของฮาร์ดดิสก์เนี่ย เพียงพอนะครับเรามองว่าปัจจุบันนะครับฮาร์ดดิสก์ SATA มีขนาดสามเทราไบต์นะครับใส่ สี่ ลูกนะครับมีความจุถึง สิบสอง เทราไบต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้อาจจะเหมาะกับองค์กรหรือว่าบริษัทหรือว่าธุรกิจอาจจะหรือว่าจะใช้งานส่วนตัวก็ได้นะครับที่ต้องการเครื่องเซิร์ฟเวอร์ขนาด กระทัดรัดที่มีความจุสูงนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องแรกของท่านนะครับที่จะนำมาใช้ในองค์กรนะครับตัวนี้ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ด้วย ด้วยความจุนะครับเรื่องของประสิทธิภาพนะครับที่เราใช้ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Intel Xeon นะครับแล้วก็ Memory นะครับที่เป็นแบบ อี ซี ซี นะครับทุกฟีเจอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่อง RAID ของ Hard Disk นะครับทุกฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ย เป็นฟีเจอร์ที่มันเป็น Pure Server นะครับเราไม่ใช่ พี ซี มาประกอบนะครับสิ่งที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์แท้ๆนะครับมีฟังก์ชันการทำงานเทียบเท่ากับเครื่องเซิร์ฟเวอร์แบรนด์เนมนะครับไม่ว่าจะเป็น เอช พี ไอ บี เอ็ม Dell นะครับตัวนี้เราสู้ได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นกว่าสำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็คือในเรื่องของราคา นะครับผมเรียนได้เลยว่าราคาของเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อาจจะลองติดต่อไปยังฝ่ายขายนะครับเพื่อสอบถามดูรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเพิ่มเติมได้นะครับก็นะครับติดต่อ QuickServ ของเรานะครับที่ฝ่ายขายได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์สองนะครับสี่เก้าหก หนึ่งศูนย์เก้าแปดถึงเก้านะครับต่อหนึ่งศูนย์แปดถึงหนึ่งหนึ่งสามนะครับก็น้องๆเขาจะมีในเรื่องของ สเปคหรือว่าออปชันนะครับให้ทุกท่านได้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรด Memory นะครับ Hard Disk หรือว่า ซี พี ยู นะครับทุกส่วนเลยนะครับ QuickServ เราสามารถ Customize นะครับมีความ Flexible ยืดหยุ่นสูงในการปรับเปลี่ยนสเปคตามที่ท่านต้องการ นะครับถ้าทุกท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปชมนะครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท quickserv ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเราก็มี QuickServChannel นะครับแล้วก็ Facebook นะครับก็ท่านสามารถที่เข้าเยี่ยมชม Facebook ได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ สแลช quickserv ดอท เอ็นเตอร์ไพรส์ นะครับเราพบกันในการรีวิว Product Enterprise ในครั้งต่อไปขอบคุณครับ